ครับกลับมาช่วงที่สองเนี่ย เราจะมาพูดถึงเรื่องแนวทางการปฏิรูปประเทศของประชาธิปัตย์
ครับ
ซึ่งจะเป็นวาระสำคัญวาระแห่งชาติในการที่จะนำพาประเทศให้หลุดพ้นจากปัญหาวังวนความขัดแย้ง
อืม
และโดยเฉพาะปัญหาที่ระบอบทักษิณได้บ่มเพาะ ทิ้งเชื้อร้ายไว้ให้กับสังคมไทยมานานคือ
ครับ
นโยบายประชานิยมที่ทำให้คนเนี่ยเสพติดกับ
อืม
การรับความช่วยเหลือจากรัฐภาครัฐโดยที่ไม่ขวนขวายทำมาหากินหรือ
คือเป็นเป็นนโยบายที่ทำให้คุณงอมืองอเท้า
ครับ
คือไม่มีใครเอาผมพูดไม่มีมนุษย์หน้าไหนหรอกที่ว่าต้องการความยากลำบาก
อืม
และไว้ได้สิ่งของมาตามที่ตัวเองต้องการมีประเภทที่เออถ้าเขาให้ฟรีๆแล้วก็ชอบ
อืม
ชอบของฟรีทั้งนั้นแหละ
แต่นโยบายแบบนี้คุณเทพไทยมันไม่ได้หมายความว่าได้เงินมาแล้วเนี่ยหรือได้เงินมาฟรีๆได้เงินมาง่ายๆเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะเป็นการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำจริงๆมันไม่ใช่นะ
ฮะ ครับ
บางครั้งเนี่ยไอ้เรื่องแบบนี้มันกลายเป็นขยายความเหลื่อมล้ำออกไปอีก
อืม
เพราะว่าคุณไม่ได้ให้พื้นฐานในการแก้ไขปัญหากับเขาอย่างยั่งยืน
อืม
พูดง่ายๆว่าเหมือนคนที่เขาชอบเปรียบเทียบว่าสอนคนไปจับปลา
ครับ
ดีกว่าไป
เอาปลาไปให้เขา
เอาปลาไปให้เขา
อืม
ทักษิณเนี่ยคือเอาปลาไปให้เขาแต่พอเขากินหมดตัวหนึ่งแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ทักษิณก็เปิดไป
อืม
แล้วเขาก็จับปลากินเองไม่ได้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นนโยบายเรื่องจำนำข้าวนโยบายรถคันแรกนโยบายรถแลกแจกแถมอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
สุดท้ายคนที่ได้ประโยชน์จริงๆเนี่ย
ฮะ
คือพวกนายทุน ที่รับประโยชน์จากหนึ่งการโกง
ครับ
โดยตรง
ฮะ
สองคือบางทีได้รับประโยชน์จากการที่คนยากจนเนี่ยเอาเงินที่ได้รับไปใช้จ่ายซื้อมอเตอร์ไซค์ซื้อโทรศัพท์มือถือ
ครับ
ฟุ่มเฟือยกลายเป็นว่าเงินที่ควรจะไปพัฒนาพื้นฐานของชีวิตเนี่ย
ครับ
กลายเป็นถูกจ่ายกลับไปยังนายทุน
ครับ
แล้วพี่น้องคนยากคนจนก็เดือดร้อนเหมือนเดิม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นประชาธิปัตย์จริงๆแล้วเนี่ย หลายท่านอาจจะจำไม่ได้ว่าตั้งแต่รัฐบาลท่านนายกชวนหลีกภัยตั้งแต่ชวนหนึ่งชวนสอง
อืม
แล้วก็มารัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เนี่ย
ครับ
เป็นรัฐบาลที่ให้ความสำคัญความสำคัญกับระบบสวัสดิการ
อืม
ระบบสวัสดิการที่ว่านี่ก็คือการวางพื้นฐานให้ปัจจัยสี่ของพี่น้องประชาชนเนี่ยเพียงพอต่อการดำรงชีวิต
ครับ
จริงๆท่านนายกชวนหลีกภัยเป็นรัฐบาลแรกที่ริเริ่มเรื่องของการกำหนดเบี้ยผู้สูงอายุ
เบี้ยยังชีพ
เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะฮะจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ย
ครับ
หนึ่งร้อยบาทมั้งฮะเริ่มต้น
สองร้อย
สองร้อยใช่ไหมฮะ
สองร้อยบาท
ครับ
ให้กับคนที่อายุหกสิบปีขึ้นไปหมู่บ้านละประมาณห้าคน
ขึ้นไปครับ ครับ
เราคัดเพราะว่าเรามีงบประมาณน้อย
ครับ
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยรัฐบาลชวนมาเนี่ยรัฐบาลคุณทักษิณ
ฮะ
ไม่เลยครับ
หยุดเลย
ไม่เพิ่มให้ปกติแต่ว่าไม่เพิ่มไม่ทำอะไรคือไม่พัฒนาว่างั้นนะ
อืม
และก็มายุคของรัฐบาลคุณ สุรยุทธ์
ครับ
ก็เพิ่มขึ้นมาใช่ไหมฮะเพิ่มขึ้นมาเพิ่มจำนวนมาสามร้อยเพิ่มจำนวนขึ้นมา
ครับ เป็นสามร้อย ครับ
แล้วก็พอหลังจากคุณสุรยุทธ์เนี่ยก็มาเป็น
คุณสมัคร
ของคุณ คุณมันก็ไม่มีอะไร
คุณสมัครสมชายก็ไม่มีอะไรอ่า
ไม่มีอะไร มายุคคุณรัฐบาลอภิสิทธิ์อ่ะ ก็ให้ห้าร้อยบาท
ครับ
หกสิบปีขึ้นไป
ทุกคน
ทุกคนไม่ต้องเลือกที่รักมักที่ชัง
นะคือพ่อแม่ผมยังได้เลยแล้วแกไปรอรับเลยนะแกรับรอรับแม่รอรับเอาบัญชีไปจดเลยแล้วก็ตรวจทุกวันทุกเดือนว่าได้เปล่าห้าร้อย
ครับ ครับ คือแม่ยายผมก็ตอนนั้นไปรับที่เขต
อ่า
แม่ยายผมผมบอกไม่ได้ไปรับ ตังเบี้ยยังชีพที่เขตแล้วก็นั่งรถเบนซ์ไปห้าร้อยมันจะคุ้มค่าน้ำมันรถเหรอแม่ยายบอกว่าไม่เป็นไรเงินของคุณอภิสิทธิ์ไว้เป็นสิริมงคลเป็นขวัญถุงอ้าวเห็นไหม
อ่า อ่า
ทุกคนอ่ะคนใครก็ตามนะที่อายุหกสิบปีขึ้นไปแล้วก็ไม่มีรายได้ทางอื่น
ครับ
อย่างข้าราชการบำเหน็จบำนาญที่เขาได้เนี่ยอันนี้ไม่ได้แต่ว่าถ้าไม่มีรายได้อื่นเนี่ยรับได้ทุกคนไม่ว่ายากดีมีจน
ครับ ครับ
รับได้หมดเลย
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อเบี้ยผู้สูงอายุเรื่องของค่าตอบแทนอสมอาสาสมัครสุขภาพประจำหมู่บ้านเนี่ยนะครับ
ครับ อ่า
เป็นสิ่งที่ประชาธิปัตย์เป็นคนเริ่มไว้ทั้งสิ้นวางรากฐานไว้ทั้งสิ้นแต่เนื่องจากมันอาจจะไม่หวือหวาเหมือนของทักษิณประเภทว่าไอ้สามสิบบาทรักษาทุกโรคประเภทว่ากองทุนหมู่บ้านซึ่งสุดท้ายเนี่ยมันเจ๊งกันยับเยินเนี่ย
ครับ อืม อืม อืม
ก็ทำให้ประชาชนหลายคนอาจจะ
อืม
ลืมลืมไปนะครับเพราะฉะนั้น
คือ คือไอ้ไอ้กองทุนหมู่บ้านเนี่ยไอ้โทษไอ้ไอ้ไอ้สามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ย
ฮะ
คือมันเกิดจริงๆมันพัฒนามาจากไอ้บัตรประกันสุขภาพสมัยนายชวนคุณจำได้ไหมที่ว่าใบห้าร้อยบาทอ่ะ
ครับ อืม
ซื้อหลักประกันห้าร้อยบาทแล้วก็รักษาเออได้ทุกโรคได้อ่ะ
รักษาทุกโรคฮะ
คือมายุคนั้นทั้งนั้นคือบังเอิญว่ายุคของท่านชวนนะในรัฐบาลประชาธิปัตย์ของท่านชวนท่านอภิสิทธิ์เนี่ยคือเราทำเนี่ยเราคิดว่าเราทำผลงานแล้วเราก็โฆษณาน้อย
อืม
อย่างเช่น เรื่องนมโรงเรียนอย่างเงี้ย
ครับ
นมเด็กเนี่ยนี่ยุครัฐบาลชวนนะ
อืม
คือคนเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยไม่ได้กินนมผมเนี่ยเมื่อก่อนนมเรากินแต่นมแม่อย่างเดียวนะ
ครับ
เออนมจาก กระป๋องเนี่ยอะไรเนี่ย
นมวัว
น้ำวัวเนี่ยไม่ได้กินเพราะฉะนั้นเนี่ยแคลเซียมมันจะน้อย
อืม
นี่ผมก็เลยถามคุณอภิสิทธิ์ที่ไหปลาร้าแตกหักเนี่ยเพราะว่าไม่ได้กินนมมึงไงเพราะจริงๆน่าจะกินนมลูกหมอลูกหมอตัดสิทธิ์น่าจะมีแคลเซียมแต่ว่าตอนนั้นแบบเด็กๆบางคนก็ไม่ชอบกินนมก็มีนะเบื่อนมอะไรเงี้ยผมเนี่ยเพิ่งมากินนมตอนโตแล้วคุณโจนนท์
ฮะ ฮะ ครับ
คุณก็มากินนมตอนไหนผมไม่ทราบนะแต่ว่า
ผมกินแต่เด็กฮะ
ศูนย์แต่เด็กเลยอ่ะ
ครับกินแต่เด็กเริ่มกินแต่เด็กแล้วไม่หยุดกินมาเลยฮะ
เอาจนถึงวันนี้ยังกินนมอยู่นะคุณนะ
ข้าวกินนมเรื่อยๆฮะ
โอ้โอ้มันก็เรียกว่าอะไรทำไมคุณแข็งแรงเพราะว่าคุณกินนมไม่หยุดเลยไอ้ผมเนี่ย
<laughs> ฮะ
<laughs> กินเป็นบางครั้งบางคราวครับไม่ได้กินไม่หยุดเหมือนคุณ
<laughs> ฮะ คุณคนกินคุณไม่กินนมโรงเรียนเลยฮะ
ฮะ
นมที่โรงเรียนได้กินไหม
มากินที่อื่นนะกินนมที่อื่นนะนมโรงเรียนก็ไม่แจกแล้วรุ่นผมเนี่ยแจกนมที่อื่นอ่ะ
<laughs> ฮะทีนี้ทีนี้เอางี้เราเราก็เลยมาวางรากฐานว่าเรื่องนี้
นโยบายอะไรอีก ครับ
สมมุติว่า ประเทศจะต้องเดินหน้าต่อไปเนี่ย
ครับ
ปัญหาเรื่องสวัสดิการเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
คือตราบใดที่ประชาชน บางกลุ่มบางเหล่าเนี่ยยังได้รับเงินในการเลี้ยงชีพไม่เพียงพอ
ครับ
หรือไม่มีระบบสวัสดิการเนี่ยความต้องการพึ่งพิงต่อรัฐเนี่ยมันจะสูง
ครับ
ซึ่งอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่ระบอบทักษิณต้องการ
ฮะ
ระระบอบทักษิณเนี่ยไม่ต้องการให้ประชาชนแข็งแกร่ง
ครับ
ให้ประชาชนแข็งแรงที่จะเลี้ยงตัวเองได้
อืม
ต้องการให้ประชาชนเนี่ยเห็นนักการเมืองเป็นพระเจ้าและแบมืองอมืองอเท้าขอความช่วยเหลือแต่นี่เป็นตรงกันข้ามกับประชาธิปัตย์
ครับ ครับ ครับ
เราต้องการสร้างความความเข้มแข็งให้กับชุมชนให้กับปัจเจกบุคคล
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้มีการวางรากฐานในระยะต่อไปนะครับ
ครับ
เรื่องสวัสดิการเนี่ยคุณเทพไทสังเกตว่า เราได้ยินเรื่องของการประกันสังคม
อืม
ประกันสังคมเนี่ยอย่างพวกแรงงานตากล้องพนักงานบริษัท
ครับ
จะได้ประกันสังคมจากการที่เอาเงินส่วนหนึ่งใส่ระบบประกันสังคมนายจ้างให้ส่วนหนึ่งลูกจ้างจ่ายส่วนหนึ่ง
ครับ
รัฐจ่ายส่วนหนึ่งเป็นสวัสดิการให้กับแรงงานเหล่านี้
ครับ
โดยเฉพาะในยามเกษียณอายุ
อืม
นะครับแต่ปัญหาคือว่ามันมีแรงงานอีกจำนวนมาก ที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม
ครับ
อันนี้ครับเป็นสิ่งที่ประชาธิปัตย์ตั้งใจว่าเราจะขยายระบบประกันสังคมเนี่ยให้ครอบคลุมแรงงานนอกระบบทั้งหมด
ครับ
ตั้งแต่อายุ สิบห้าถึงหกสิบ ปี
อืม
แล้วอันนี้เป็นสิ่งที่จริงเริ่มมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์นะฮะ
ครับ
มีการออกแบบกองทุนไว้แล้วว่าเราจะให้ ประชาชนเหล่านี้ที่เขาไม่ได้เขาทำงานเหมือนกันแต่เขาไม่ได้มีเขาไม่มีคุณสมบัติในการไปเข้าข่ายประกันสังคมเนี่ย
ครับ อืม
เขาต้องมีสิทธิ์ได้รับสวัสดิการเท่าเทียม
ครับ
และโดยเฉพาะหลังเกษียณอายุราชการ
อืม
ซึ่งมีการออกแบบรูปแบบกองทุนไว้แล้วนะครับ
ครับ
คนทำงานก็ใส่ส่วนหนึ่ง
รัฐบาล
รัฐบาลให้ส่วนหนึ่งแล้วก็จะเอาเงินเนี่ยไปลงทุน
ส่วนหนึ่ง ครับ
ในพันธบัตรหรือในกองทุนอะไรที่มีผลตอบแทนแน่นอน
อืม
ก็จะเอาตรงนี้กลับมาดูแลประชาชน
ครับ
นี่เป็นส่วนหนึ่งที่ประชาธิปัตย์จะเดินหน้าทำแน่นอน
ฮะ
และก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องกองทุนเงินออมฮะ
ครับ
กองทุนเงินออมเนี่ยสำคัญมาก
อืม
เพราะ อย่างที่เราบอกมันมีประกันสังคมสำหรับแรงงานอยู่
ครับ
แล้วมันก็มีกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือเรียกกบข
อืม
สำหรับข้าราชการ
อืม
แต่มันจะมีช่องว่างตรงนี้ว่าคนที่ไม่เป็นข้าราชการ
ครับ
คนไม่เป็นแรงงานเนี่ย
อืม
ไม่มีสิทธิ์ได้รับสวัสดิการเลย
ครับ
กลายเป็นว่าทำงานบริษัทเป็นพนักงานแบงค์ถ้าเขาไม่ดูแลนะ
อืม
ก็จบกันเลยหกสิบแล้วกันไป
ครับ
แต่กองทุนเงินออมเนี่ยเริ่มในสมัยรัฐบาลประชาธิปัตย์โดยคุณกรณ์เป็นรัฐมนตรีคลังเนี่ย
ครับ
มีการจัดตั้งออกกฎหมายพรบกองทุนเงินออมแห่งชาติ
พรบใช่ใช่
นะฮะกองทุนเงินออมนี่คืออะไรครับกองทุนที่จะ เริ่มต้นโดยรัฐบาลเนี่ยให้เงินไว้พันล้านบาท
อืม
แล้วก็ให้ผู้ที่ทำงานทุกคนเนี่ยที่ไม่มีไม่ได้เป็นผู้ประกันตนหรือไม่ได้เป็นข้าราชการเนี่ย
ครับ
สามารถที่จะสมัครเข้ามาแล้วก็ใส่เงินส่วนหนึ่งผมจำตัวเลขที่แม่นไม่ได้แต่นิดเดียวอ่ะประมาณเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ของของรายได้เนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ใส่เข้าไป สะสมไว้ในกองทุนเงินออมดังกล่าว
อืม
กองทุนนี้ก็จะทำหน้าที่ในการ บริหารเงินของสมาชิก
ครับ
เพื่อที่จะให้ผลตอบแทนในเรื่องของการรักษาค่าพยาบาลสวัสดิการต่างๆแล้วก็จะมีการจ่ายบำเหน็จบำนาญให้
อืม ครับ
หลังเกษียณอายุราชการ
อืม
ซึ่งน่าเสียดายมากว่ากองทุนดีๆแบบนี้
ครับ
พรรคเพื่อไทยโดยคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่สานต่อจนวันนี้กองทุนตรงนี้แท้งไปแล้ว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเรายืนยันว่ากลับมาเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่เราจะเดินหน้าเรื่องกองทุนการออมแห่งชาติเพื่อให้พี่น้องประชาชนทุกคนในประเทศไม่ว่าจะเป็นตาสีตาสาเป็นขอทานเป็นแม่ค้าขายผักเป็นคนขายส้มตำเป็นคนแม่ค้า รถเข็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะมีบำนาญ
ครับ
เหมือนกับข้าราชการทั้งประเทศ
ครับคือรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยคุณชวนนท์คืออะไรที่มันเป็นของดีของประชาธิปัตย์แกไม่ทำอยู่แล้ว
ครับ ฮะ
เอออย่างเนี้ยกองทุนเงินออมอย่างเงี้ยมันดีจะตายไปแกเลิกหมด
อืม
เออคือเรื่องเดียวนะที่แกทำอยู่ตอนนี้คือแกเลิกไม่ได้ก็คือเรื่องเบี้ยยังชีพไง
อืม
เบี้ยยังชีพประชาธิปัตย์ทำหกสิบบาทหกสิบปีขึ้นไปเนี่ยได้หมดคนละห้าร้อย
ครับ
อันนี้เนี่ยเห็นว่าเลิกไม่ได้เซ็ตมาต่อยอด
อืม
ใช่ไหมหกสิบก็หกร้อยเจ็ดสิบก็เจ็ดร้อยแปดสิบก็เพิ่มไปแปดร้อยเป็นขั้นบันได
ได้จริงก็ไม่รู้นะเรื่องนี้จริงๆเงียบไปมากเดี๋ยวผมไปถาม
มันก็หายไปตั้งนานแล้วแต่ว่าก็ก็ยังได้อยู่เพราะไม่ได้ก็ก็โวยแต่เงินอสมนี่บางทีสามเดือนเบิกทีหนึ่ง
เออ อืม
คืออะไรก็ตามที่เป็นแนวทางที่ประชาธิปัตย์จะได้ประโยชน์อย่างเช่นโฉนดชุมชนสวัสดิการชุมชนเงินออมอะไรที่คุณว่าเนี่ยมันไม่ทำ
อืม อืม อืม
แต่ว่าประชาธิปัตย์ผมพูดจริงๆนะ นโยบายที่ดีของเขาอย่าง รักษา สามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ยนะ เราเอามาทำต่อแต่เราทำต่อได้ดีกว่ามันอีกคือเราใช้บัตรทองเลยคือไม่เก็บสามสิบบาทเลยรักษาฟรีไปเลยเอาอย่างนั้นไปเลยแล้วมันก็กลับมาเป็นสามสิบบาทอีกพอมันเป็นคือมันจะทำเป็นโลโก้ไงเป็นสัญลักษณ์ไงว่าสามสิบบาทรักษาทุกโรคจริงๆสามสิบบาทเก็บตำ ผีอะไรอ่ะมันไม่คุ้มกับค่าบัตรด้วยซ้ำไป เอาเอาฟรีไปเลยเหมือนประชาธิปัตย์มีบัตรประชาชนใบเดียวฟรีไปเลยเออมันจะได้จบ
ใช่ฮะ ครับ คือทั้งเรื่องเรียนฟรีเรื่องรักษาฟรีเนี่ยประชาธิปัตย์เป็นคนวางรากฐานไว้แท้ๆ
ครับ ครับ
แต่ว่าก็โดนคนเหล่านี้เนี่ยเอาไปเป็นแอบอ้างนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อนมันจะหมดเวลาแล้วแต่ผมจะพูดอีกนิดนึงก็คือเรื่องของความเหลื่อมล้ำเนี่ยนอกจากเราจะขยายเรื่องของการประกันสังคมเรื่องของกองทุนเงินออม
ครับ อืม
เรื่องของสวัสดิการชุมชนที่เราจะมีการจัดสวัสดิการชุมชน
อืม
เพื่อให้ชุมชนที่อยู่ตามต่างจังหวัดเนี่ย
ครับ
สามารถที่จะมีเงินบริหารก้อนหนึ่ง
ครับ
ในการดูแลสวัสดิการให้กับ สมาชิกในชุมชนนะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องปัญหาที่ดินทำกินซึ่งคุณเทพไทยพูดมาสักครู่เนี่ยอันนี้เราพูดได้เต็มปากเลยว่าโฉนดชุมชนเนี่ยทำแล้ว
อืม อืม
โดยพรรคประชาธิปัตย์
อืม
แจกแล้วด้วยนะฮะที่นครปฐมก็แจกที่ลำพูนก็แจก
ครับ ครับ
แล้วพื้นที่ที่ได้รับโฉนดชุมชนเนี่ยเป็นพื้นที่ที่จะจดจำเรื่องนี้ได้อย่างดีเลย
อืม
แต่เสียดายที่เราเนี่ยพอพ้นจากการเป็นรัฐบาลมา
ครับ
เพื่อไทยก็ไม่สานต่อเพราะฉะนั้นผมยืนยันกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าโฉนดชุมชนที่เราจะออกให้กับชุมชนทั่วประเทศเนี่ยเพื่อใช้ในการบริหารจัดการครอบครองและใช้ประโยชน์ที่ดินของรัฐเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับการอยู่อาศัยและการทำกิน
อืม ครับ
เป็นเรื่องที่ดีคือไม่ต้องมีใครไปแย่งที่ดินทำกินกันแล้วตรงไหนเป็นที่ราชพัสดุตรงไหนเป็นที่ของรัฐเนี่ย
อืม
จัดให้เลยเอาโฉนดไปแต่ต้องบริหารร่วมกันในชุมชน
ครับ
ตรงนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง
ครับก็อ่ะมันจึงเวลามันน้อยคือ
นะฮะ
คุณดูดิมันเยอะมากที่คุณเอามานี่คุณพูดสองหัวข้อเองในบรรดาเป็นเป็นสิบสิบเรื่อง
ใช่มันเวลามันน้อยมากแต่ว่า
แล้วคุณต้องจัดใหม่ผมว่าต่อไปจัดแต่คุณไม่ต้องชวนผมมาก็ได้คุณชวนนู่นเลยอัตวิทย์ คุณชวนดรกันนุกคุณชวน <laughs> แบบแบบนู้นมาเลยเออคุณชวนมาเลยอย่าไปต้องมาชวนผม
ไม่ได้ ผมต้องคุยผมผมต้องชวนคุณ
เออมันนี่
นะครับแล้วก็เรื่องนี้ก็ยังมีเรื่องธนาคารที่ดินอีกนะฮะอันนี้อันนี้ก็น่าเสียดาย
ฮะ เออ อืม
คือพูดเนี่ยคนอาจจะงงว่าธนาคารที่ดินคืออะไร
ครับ
ถ้าประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลถึงวันนี้เราเกิดธนาคารที่ดินแล้ว
ครับ
วันที่ออกจากตำแหน่งมาปีห้าสี่เนี่ยมีการวางเงินไว้แล้ว
อืม อืม
ตั้งออกกฎหมายแล้ว
อืม
ตอนนี้เหลือแค่อะไรรู้ไหม
อะไรครับ
ตั้งผู้ทรงคุณวุฒิให้เป็นไปตามกฎหมายธนาคารที่ดินเดินได้เลย
ครับ
รัฐบาลยิ่งลักษณ์แค่ตั้งผู้ทรงคุณวุฒิมันยังไม่ทำให้ความใจดำ
ไม่ทำไม่ทำ
ความใจดำ
ขนาดเออ
แล้วธนาคารที่ดินจะมีหน้าที่อะไรครับธนาคารที่ดินเนี่ยประชาชนมายืมที่ดินไป
ครับ
ไปลงทุนไปไปอาจจะจ่ายค่าเช่าเล็กๆน้อยๆ
อืม
ถูกกว่าไปกู้ในทุน
ครับ
ไปทำนาทำไร่ได้ผลกำไรมาก็มาจ่ายค่าเช่าที่ดิน
อืม
เราก็เอาที่ดินคืน
ครับ
นะครับปีต่อไปใครอยากจะมาเช่าอะไรตรงไหนก็เป็นการบริหารจัดการที่ดินทั้งประเทศ
ครับ
ให้ชาวนาและพี่น้องเกษตรกรชาวสวนชาวไร่เนี่ยลืมตาอ้าปากได้ตั้งแค่คนมาบริหารยิ่งลักษณ์ไม่ยอมทำ
ธนาคารที่ดินเนี่ย
อืม
เลิกตอนนี้ที่มันไม่เลิกกับธนาคารอสุจิธนาคารอสุจิที่อยู่ในโรงพยาบาลนะ <laughs> มันไม่เลิกเออเลิกด้วยดิยิ่งลักษณ์แหมธนาคารที่ดินก็เลิก
อ่ะ โอเคหมดเวลาแล้วครับแล้วก็กลับมาเจอเราวันไหนเนี่ย
เอา หมดเวลาครับไป วังการมั้ง
วันอังคารเหรอ
เพราะว่าวันที่สิบสี่เราผมยังไม่กลับมาน่ะสิบสี่อ่ะ
อ่าโอเค
ถ้าคุณอยู่คุณจัดไปคนเดียวไปเลยทอล์กโชว์ไปเลย
โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคเราก็เฉลยเพลงนะครับ เพลงชื่อเพลงนักเรียนชั้นปขี้ไก่ เสกศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ร้องนะครับโอเคครับขอให้เที่ยวสงกรานต์อย่างมีความสุขนะครับ
ครับขอ แล้วก็ระมัดระวังนะครับเมาไม่ขับนะครับ
ครับ มองไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น
พบ
<laughs> เอา
กลับมาพบกับเราใหม่วันอังคารครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ